ไฮโซพก อวดเสื้อสูทตัวเก๋ที่อั้มพัชราภาซื้อให้ เจ้าตัวตอบกลับอ่านแล้วยิ้มเลย ออกอาการดีใจมากๆสำหรับพกประธานวงศ์พรประภา หรือที่หลายคนคุ้นเคยคือไฮโซพก เมื่อหวานใจนางเอกซุปตา อั้มพัชราภา ได้ซื้อเสื้อสูทตัวเก๋ให้ไปงานแต่งเพื่อน ต้องบอกว่าเจ้าตัวใส่แล้วโดดเด่น หล่อเท่มากๆ เป็นสีโทนช็อกโกแลตเขียว โดยไฮโซพก ได้ระบุข้อความไว้ว่าอ้วนซื้อให้ หลายคนเห็นแล้วต่างกดไลค์รัวๆ ให้กับความหล่อแบบเต็มๆเลยทีเดียว และทางด้านอั้มพัชราภา หลังจากที่ได้เห็นว่าแฟนหนุ่มแท็กหาผ่าน ไอ จี Story ได้เขียนตอบกลับมาอย่างน่ารักว่า ว่าจะไม่ซื้อให้แล้ว เดี๋ยวหล่อไป จากภาพไฮโซพก ได้ไปร่วมงานแต่งเพื่อน แฟนคลับก็แอบลุ้นในใจ อยากเห็นภาพของอั้มพก เกี่ยวก้อยกันเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวในงานแต่งบ้างจังเลย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุก ดอท คอม ค่ะ